ปาฏิหาริย์อัฐิหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม เกจิแห่งวัดสะพานสูง หากเอ่ยถึงหลวงปู่เอี่ยมประถมนาม ท่านเป็นพระเกจิชื่อเสียงโด่งดังแห่งวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี มีวิทยาคมเข้มขลัง วาจาสิทธิ์ มักน้อยสันโดษ เป็นต้นแบบการพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน มีลูกศิษย์ประชาชนทั่วไปต่างเข้าไปกราบไหว้สักการะไม่ขาดสาย มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติท่าน โดย Facebook ชื่อสุวิทย์พุทธธรรม ได้ลงข้อมูลในกลุ่ม ชื่อศิษย์หลวงตาวาด วัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยม ท่านเกิดวันที่ 5 หรือ 2 ปีฉลู ปีพุทธศักราช 2359 ก่อนท่านมรณภาพ นายรุนแจ้งมายังศิษย์ใกล้ชิด ได้ถามหลวงปู่เอี่ยมว่า ท่านอาจารย์มีอาการเต็มที่แล้ว เกรงว่าจะไม่ฟื้น ถ้ามีอะไรดีได้กรุณาให้ศิษย์ไว้เป็นครั้งสุดท้าย หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามได้กล่าวอมตะวาจาไว้ว่า ถ้ามีเหตุสุขหรือทุกข์เกิดขึ้น ให้ระลึกออกชื่อถึงเราก็แล้วกัน กำหนดตั้งศพท่าน ปีพุทธศักราช 2443 เวลา 16 นาฬิกา พระอธิการกลิ่นพร้อมด้วยคณะศิษย์เลื่อมใสศรัทธา จึงจัดการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยม ไว้เป็นที่สักการะบูชา สิ้นเงิน 362 บาท ได้ประดิษฐานไว้ที่ศาลาการประเรียน ใส่ตู้กระจกครอบไว้ คนสมัยนั้นเรียกหลวงปู่ในตู้ ทุกวันพระ8ค่ำจะอัญเชิญโกศบรรจุอัฐิหลวงปู่เอี่ยม จากห้องบนกุฏิของเจ้าอาวาสลงมาประดิษฐานที่ศาลาการประเรียน ให้พระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา สวดมนต์ถวาย เมื่อปีพุทธศักราช 2470 หลวงปู่กลิ่นท่านเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ ก่อนสร้างแบบสมัยใหม่ โดยการผูกเหล็ก เทคอนกรีต ทำเรือนอาคาร ฐานล่าง ใช้ซุง และตุ่มวางเรียงซ้อนกัน ไม่ได้ตอกเสาเข็ม ซึ่งเป็นของเดิมสมัยหลวงปู่เอี่ยม โดยทุบอาคารอุโบสถเดิม ยุคหลวงปู่เอี่ยมสร้างไว้เดิมออก ส่วนวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์คงสภาพรูปแบบและขนาดเดิมไว้ จนบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2480 โดยด้านหน้าและหลังอุโบสถสร้างซุ้มเรือนแก้วไว้ และอัญเชิญรูปหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่เอี่ยม จากบนศาลาการประเรียน ลงมาประดิษฐานณซุ้มเรือนแก้ว หน้าอุโบสถ และจัดให้มีการสมโภช7 วัน 7 คืน โดยหลวงพ่อวาดเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่กลิ่นได้ปรึกษาคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ว่าเมื่อเสร็จจะกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ ซึ่งเคยเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดสะพานสูงเจริญราษฎร์ เนื่องด้วยเมื่อครั้งนั้นทรงเสด็จมาพักรักษาพระวรกายที่ตำหนักท่าน้ำ วัดใหญ่สว่างอารมณ์ทรงเมตตาวัดสะพานสูง และหลวงปู่กลิ่นเป็นพิเศษจึงเสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดสะพานสูงเจริญราษฎร์ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2467 และทรงแสดงธรรมให้ญาติโยมฟัง ทางวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม มีงานจะมีฎีกาถึงหลวงปู่กลิ่นไม่ได้ขาด แต่ด้วยทรงมีโรคประจำตัว เมื่อเสด็จกลับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม อาการประชวรไม่ดีขึ้น ทรงสิ้นพระชน เมื่อปีพุทธศักราช 2480 เสียก่อน ในวันสิ้นพระชนนั้น หลวงพ่อวาดศีลเตโช ได้เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่กลิ่นท่านพูดให้พระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาฟังว่า สิ้นเสาหลักแล้ว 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 ต่อมาในภายหลัง ทางราชการได้ประกาศให้ประชาชนทราบ เอ๊ะ แปลกนะ ทำไมหลวงปู่กลิ่นท่านทราบได้เร็วก่อนทางราชการที่จะประกาศเสียอีก หลวงปู่กลิ่นจึงจัดงานสมโภชอุโบสถในปีนั้น และรูปหล่อเหมือนหลวงปู่เอี่ยมประถมนาม ก็ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วหน้าอุโบสถจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่เอี่ยม ละสังขารเมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 1 เดือน 9 ปีพุทธศักราช 2439 สิริรวมอายุ 80 ปี 59 พรรษา ขอขอบคุณข้อมูลคุณสุวิทย์ พุทธธรรม ขอบคุณครับ